โหตึงเกินบางที
มันได้ถาวรป่ะพี่
เฮ้ย ครับไม่ได้ถาวรครับผม
โอ้ย
อ้าว
เพื่อน
ไอ้ที่ถาวรคือตาล่าสังหารครับผมถาวร
โอ้ย
เฮ้ย ทุกคนอย่าลืมไปอุดหนอนทุย
อุดหนอน
ไปอุดหนุน DTAC นะทุกคน
อุดหนอนก็มา
อุดหนอนนี่คืออะไรวะ
อะไรคืออุดหนอนวะตุน
<chuckles> รีบรีบ
จบแล้วจบแล้ว
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้พี่หนุ่ยได้สร้างกลุ่ม Facebook แล้วนะคะ ชื่อกลุ่มว่า NPCX Community Official Group ใครที่ต้องการพูดคุยกับพี่หนุ่ยโดยตรง สามารถเข้ามาคุยกันได้ที่กลุ่มนี้เลยนะคะ กลุ่มแท้มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว โดยเข้าได้จากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากกดเข้าจากลิงก์อื่นกลุ่มปลอม 1,000,000% จ้า อีอี
สวัสดีครับอยู่กับพี่หนุ่ย NPCX นะครับผมก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมนี่พี่หนุ่ยมีกิจกรรมมาแนะนำนะครับผมชื่อกิจกรรมว่าเส้นทางโลกอนาคตนะครับผมเป็นกิจกรรมที่มาฟรีนะครับผมเรียกว่าขอแค่เราล็อกอินครบ5ครั้งนะครับผม5ครั้งเท่านั้นเราก็จะได้รับนี่เลยนะครับผมมีดหัวตัดครับผมมีชื่อมีดว่า Cyber Blade นะครับผมหรือว่าดาบนะครับผมเป็นดาบเนี่ยดาบทางโลกอนาคตนะครับเนี่ยเป็นไงโคตรเท่ ของฟรีนี่มันดีอย่างนี้นี่เองครับผมเดี๋ยวกดรับเลยนะครับผมกดรับเลย สุดยอดไปเลยมาแล้ว Cyber Blade ครับผม กดทันทีไปเลยแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่แนะนำนะครับก็คือกิจกรรมของนี่เลยนะครับผมภารกิจของ Operation Chrono นะครับผมมีกิจกรรมชื่อว่ากลุ่มทรัพย์ของโคโนนะครับผมหรือสมบัติของโคโนนั่นเองเนี่ยกดมาดูนี้นะครับ ตอนนี้เราได้ทำการปลดล็อกนะครับอย่าลืมมาปลดล็อกอันนี้นะครับผมชุดผู้หญิงนะครับผม สำหรับชุดและกระทะไซเบอร์อันนี้ กระทะไซเบอร์พี่หนุ่ยได้แล้วนะครับกดสุ่มเรียบร้อยแล้ว วันนี้พี่หนุ่ยก็มีโปรเด็ดๆมานำเสนอกันนะครับผมกับกิจกรรมที่มีชื่อว่า FREEFIRE Collab กับ DTAC นะครับผมเล่น FREEFIRE ฟรีไม่เสียเน็ตจาก DTAC นะครับผมเป็นโปรที่มีระยะเวลา 30 วัน ราคาเพียงแค่ 20 บาทนะครับผมนี่เลยครับผมตามรูปนี้เลย แล้วก็ถ้าเราซื้อโปรนี้นะครับผมรับไปเลยนะครับผมกล่องสุ่ม skin ปืนสุดโหด M1014 Apocalypse นะครับผมหรือซองแดงแหละง่ายๆที่เขาเรียกกันนะครับผมซองยาวซองแดงมีซองแดงกับซองเขียวนะครับผมตามรูปนี้เลยแล้วก็ตอนนี้พี่หนุ่ยก็ทำการซื้อโปรเน็ตมาเรียบร้อย <laughs> ได้กล่องสุ่ม skin ปืนมา2กล่องกดรับเลยมา จะบอกว่าพี่หนุ่ยมีสกอร์ทุยจะบอกว่าพี่หนุ่ยมี skin ปืนลูกซองแดงอีโวแดงอยู่นะครับผมขอให้ได้สีเขียวเถอะอยากได้สีเขียวมาเปิดไปโบะโอ้โหสวยสวย สวย ก็อย่าลืมนะครับผมโปรโมชั่นนี้นะครับ ถึงแค่วันที่10มกราคมปีหน้าเท่านั้นนะครับผมอย่าลืมรีบซื้อกันนะครับผมใครซื้อช้าก็โหดช้านะครับผมกับกิจกรรม Free Fire X หรือว่า collab กับ DTAC นะครับผมกับโปรเน็ตแจ่มๆนี้นะครับผมไปดูคลิปกันต่อนะครับ น้องลูกพีชครับวันนี้เรามาดวล1-1กัน
อ่า
จะบอกว่า
มาค่ะ
ครับผมจะบอกว่าแต่ว่าเราต้องมีเดิมพันกันนะ ถ้าหนูแพ้พี่หนูต้องมาช่วยพี่อัดคลิปตอนที่พี่ไม่มีคนช่วยอัดนะครับ
เริ่มผ่าน อ่ะแล้วถ้าหนูชนะพี่อ่ะ
ถ้าหนูชนะพี่เดี๋ยวพี่เติมให้หนูเลย1,000 เพชรเอาดิ
โอ้ มาดิ
ใจปั้มใจปั้มเอาดิมาดิแต่ว่ากติกาคือพี่บอกก่อนนะกติกาคือ2ตาแรกเราต้องเล่น Desert ปืน Desert Eagle หลังจากนั้นต้องเล่นลูกซอง
ค่ะ
M1014 ตลอดก็คือซองยาวโอเคไหม
โอเค
ตามนั้นปะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันดีกว่าครับผมไปเลย มาขอทวนกติกากันก่อนนะครับก็คือ2ตาแรกเราจะทำการเล่นปืน Desert Eagle นะครับผมหลังจากนั้นเราจะเล่นปืนลูกซองยาวหรือปืน M1014 ยาวๆเลยนะครับผม มาน้องพีทระวังหัวแตกนะครับ
ครับ <laughs>
ขู่ไว้ก่อน ไปลุยเนี่ยวันนี้เราก็มีกรรมการรับเชิญครับผมนี่ไข่ตุ๋นจาก
เดี๋ยวผมนำ
KTPZ TV ครับผมเจ้าเดิม
ครับผม คนที่เก่งที่สุด
ครับ
อุ้ย
เฮ้ย ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้อ่ะ
เฮ้ย <laughs>
ยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะเพิ่งแนะนำตัวกรรมการเองอ่ะเมื่อกี้โทษที
โอเกิน
โอ้พี่ยังจะบอกเลยไข่ตุ๋นเสียงเบามากเลยอ่ะหัวแตกไปแล้วอ่ะโทษที
ผู้หญิง โอ้โห
<laughs>
พี่ทำร้ายผู้หญิงว่ะผมไม่แมนเลย
โอ้ โหเดี๋ยวตุนพี่น้องกันเราต้องเข้าข้างกันสิวะโอ้ย ช่วยหน่อยเถอะนานๆที่จะเก่งกับผู้หญิงอะไรเงี้ยเม็ดเดียว
น้องเขามาสะเท่เลยนะเมื่อกี้
โดนตั้งไอ้วอลอย่างหล่อ เอ้าตายแล้วเหรอเม็ดเดียวเลยนั่น
แน่ อ่านให้เฉย
อ๋อจ้ามาขอตึงๆนะคะ อยู่ไหนว่าอ๋อเจอแล้ว ไอ้วอลเหมือนกันอีกต่างหาก
ๆเดี๋ยว
ว่าไงคะ
ไอ้ว่าเหมือนกัน
เนื้อคู่กันปะเนี่ย
เอาพี่อยู่ไหนวะ
นี่ไง ตึงนะตึงนะ หูเฉียว หูเฉียว
โอ้โหไอวอลพี่หนุ่ยรัวมาก
อุ้ย
อุ้ย
เอ้า ตายแล้วเหรอ
อุ้ย มาแล้วเหรอ
เออ
จ้าจ้าเก่งจ้าเก่ง <laughs> หัวโยกเลยเมื่อกี้
น้องลูกพีชต้องพูดอย่างนี้นะอุ๊ยตายแล้วเหรอเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
อุ๊ย นี่
โอ้ย
ได้ได้ได้เดี๋ยว
หมั่นไส้
เดี๋ยวตอนนี้เราต้องใช้ปืนอะไรอ่ะ
ปืนลูกซองยาวครับผม
อ๋อโอเคครับ
M1018 ครับผมนี่พี่หนุ่ยจัดมาแล้วซองยาว
หนึ่ง 1014หรือเปล่า
ใช่ก็1014ไงเมื่อกี้พี่พูดอะไร
ทำไมเป็น 1018
เอาเหรอเอาพี่บวกเพิ่มไปเหรอเนี่ยอ๋อ
ใช่ เกินไปสี่
เกินไป4โอเคโทษ เพิ่มไปเฉยเลยเมื่อกี้
เราได้ยินเหมือนกันนะ1018
เอาเหรอ
ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยโดนหัวว่ะ
อุ้ย
หัวโยกอุ้ย
อุ้ยอุ้ยสะดุ้งนะทุกคน
พันยาแป๊บทำไมยิงโหดจังไม่เกินไปเล่นเองวะเนี่ย
<laughs> ไว้
อ้วนตัว
อุ้ยเดี๋ยวนะ แม่ ทำไมเกาะหนูไม่พังอ่ะเลือดหนูหายวูบไป
อะไรครับ เกาะพี่หายไปครึ่งหนึ่ง
<chuckles> เกาะหนูไม่พัง
เฮ้ยเลยลืมไป
เกาะน้องไม่พังแต่หมวกน้องอะพัง <chuckles>
ครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตั้งก่อนเหมือนแน่รู้นะว่าจะยิงอ่ะ
<chuckles>
มุมไหนมุมไหน เขียวก่อน
เอาเลยฮะจังหวะนี้
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยหัว 2 เม็ด
เอาว่ะ
อุ้ย
อุ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
ดุ้งดุ้ง เราได้เปรียบเราดักเลยดักมุมนี้เลย
เดี๋ยว
ได้เปรียบเราได้เปรียบ ผู้หญิงเราก็ไม่อ่อนนะ
อุ้ย พี่หนูนัดเดียวหนูตาย
งั้นหนูก็ต้องให้พี่ยิงแตกแล้วแหละ
เอา
เฮ้ยโอ้โหเข้าหัวแล้วว่า ขึ้นสังหารอ่ะเนี่ย
ปืนก็แรงเกินบางทีอะ
ครับผมนี่ครับผมซองอีโวนะครับผมใครที่ยังไม่มีก็อย่าลืมไปจัดนะครับผมกับโปรโมชั่นดีๆจาก DTAC นะครับผม <laughs> ขายของเฉย
โอ้โห โอ้โห <chuckles>
น้องลูกพีชขอทนดิอยากหัวแตกอะครับ
เออกี้แค่วอร์มครับผม
ครับผมมา
พี่หนุ่ยผมอยากเห็นแบบช็อตเดียวหัวแตกอะ
จัดไปน้อง
โป้งเดียวอะ
ได้เลยเดี๋ยวรอดู
เอาเลย
หมายถึงหัวเราใช่ไหม
หัวเขานี่แหละพี่โอ้โห
<laughs> ผู้ดั
หัวเราทำไมเรา
กมุกเกิด
เออเออ
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไรเอาปืนพกยิงพี่ทำไมไม่เอาอุ้ยอุ้ยตกใจ เฮ้ยหลบหนี
เออ
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเกาะพัง
ยิงโดน
น้องจะตาย
น้องจะตายน้องโดนอัดตัวล้วนๆงัดแล้วว่ามันไม่โดนอ่ะ โอ้อัดตัวอีก
อุ้ยเข้าหัว
เฮ้ยเข้าหัวว่ะ
โอ้ก็แตกเกาะหายไปครึ่งไอ้เกาะไม่
อุ้ย
พี่หนุ่ยสะดุ้ง
อะไรหมวก เนี่ยหายไปครึ่งนึง โอ้แรงเนี่ยปืนนี่แรงมากแรงกว่าซองควงอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะไรอะไรเดี๋ยวอะไรไม่ตรงไม่เดี๋ยวแล้วจังหวะนี้จัดเลย เฮ้ย เฉียว โอ้ตึงเกินบางที
มันได้ถาวรป่ะพี่
เฮ้ย ครับไม่ได้ถาวรครับผม
โอ้ย เลือด
ไอ้ที่ถาวรคือตาล่าสังหารครับผมถาวร
โอ้ย
เอ้ย ทุกคนอย่าลืมไปอุดหนอนอุดหนอนทุย
อุดหนอน
ไปอุดหนุน ไปอุดหนุนDTACนะทุกคน <chuckles>
อุดหนอนก็มา
อุดหนอนนี่คืออะไรวะ
อะไรคืออุดหนอนวะตุน
<chuckles> รีบรีบ
จบแล้วจบแล้ว
หนูจะไปอุดหนอนบ้าง
อุดหนอน
<chuckles>
อุดหนอนก็มาแล้วจังหวะนี้
อุดหนอนนะอุดหนอน
หนูเล่นไม่ออกคือ
มันเป็นแผนที่พี่ให้เตรียมให้ไก่ตุ๋นมาเล่นทำฮาเอ้ยหลบนั่นแน่ไม่โดน มาเม็ดเดียวจริงๆแล้ว หมูเขียว ซอง DTAC ปะทะซองฟ้าครับจังหวะนี้ อุ้ยหลบอุ้ยเกือบโดน
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยทุกคนไปอุดหนอนDTACนะครับผม
เราอุดหนอน จะขายของออก
ยังไม่จบ <chuckles>
จะขายของออกอุดหนอน อุดหนุนสิครับอุดหนอนมาไงเนี่ยจังหวะนี้
<chuckles>
อุ้ยพี่หนูลืมซื้อไอวอลมา
เฮ้ย
อ้าว
น้องลืมซื้อว่ะพี่
เดี๋ยวพี่เอาไปให้พี่มี2ลูกอ่ะ
<chuckles>
มาตรงกลางไง
น้องอยากได้กี่ลูก
สองลูกเลย
เออน้องอยากได้สองลูกเนี่ย
เดี๋ยว คนละลูกคนละค่ะแม่ไปโหไอวงไอวอมรู้จักซื้อ
<laughs>
ทางไหนนะทางไหนนะ
วิ่งอ้อมกันแล้วฮะจังหวะนี้จะเจอกันไหมเนี่ย
ฟังเสียงมาฟังเสียงมา
ไม่แน่
ไม่รู้ว่าเขารู้เว้ยเขารู้มากเว้ยอุตส่าห์ดัก เขาหาด้วยกัน อุ้ย
เอ้ย
อุ้ยพี่มันอัดตัวหนูขอโทษ คือแดงเถือก
ไม่
ไม่
นะ
มันเข้าหัวนะแต่ว่านัดสุดท้ายน่าจะโดนตัว
แต่มันเข้าหัว ใช่
ใช่
เฮ้ยแต่เม็ดเดียวเลยโหแตก
อะไรอ่ะวันช็อตนะ
พี่หนุ่ยเป็นลม
ขาอ่อนเฉยเมื่อกี้
หน้าคว่ำเลยพี่หนุ่ยเป็นลม
อะไร พี่ยังไม่ได้ยิงเลยอะเมื่อกี้ เฮ้ย เกิน วิ่งแล้ว
เฮ้ยหัวอีกแล้วโอ้โห
อุ้ยทำไมมันเฉียวหัวไปเฉียวไปเอ้าแล้วไม่ยิงอ่ะโถ่เอ้ย
เฮ้ย
อะไรจ๊ะทำอะไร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 อะ ทำอะไรออกมาออกมาออกมา
อุ้ย
โอ้ย ยังคม
หัวแตกครับน้องๆหัวแตกอ่ะ
โห
เฮ้ยเวอร์จัด
ไม่ได้แล้วถ้าแพ้นี่หนูต้องไปอุดหนุนลูกซองนี้ละ
ใช่ต้องไปอุดหนอนนะอย่าลืมนะอยากหัวแตก <chuckles>
ทำไมพี่รู้สึกรำคาญกับคำว่าอุดหนอนเลยกันตอนนี้ โคตรหลอกหลอนหูพี่ตอนนี้
พี่ไข่ตุ๋นเลยพี่พี่ไข่ตุ๋นครับ
ไม่ต้องอุดหนุนนะ
ใช่ โอ้โ
นี่
อุ้ย
ห
ลูกซอง orange ฮะทุกคน
โอ้ย ดุ้งพี่เนี่ย้ดุ้ง
อุ ย ทำไมไม่ตายอ่ะเอาโคตรเยอะเลยเมื่อกี้แดงเถือก
ต้องไหวดิพี่ลูกซอง
บอก
orange อยู่แล้วเนี่ย
50เมื่อกี้เข้าหัว50เห็นเลย เฮ้ยโอเคได้ละ ติดไอ้วอหนูเนี่ย
เอ้า
อุ้ย
หัวแตกอีกแล้วเหรอ
เอ้า ตายแล้วเหรอ
<chuckles>
แก
6-2แล้วอ่ะพี่เกมสุดท้ายแล้วเนี่ย
หมด โอ้ นะต้องสงสัยพี่ต้องรีบปิดเกมแล้วล่ะแบบว่า
อืม
เดี๋ยวน้องๆจะเบื่อกันนะครับผม ยิงหัวรัวๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาระเบิดซื้อระเบิดซื้อระเบิด
เฮ้ยตุนไปสะกิดอะไรน้องตุนไปกระซิบอะไรตุนอย่าเกรียนอย่า
<chuckles>
โกง อย่าสอนน้องเขาโกงโตไปแล้วต้อง
ระเบิดแล้วพี่
ไม่ทันไม่ทัน
ระเบิดแล้วระเบิดแล้วได้
อย่า
เอาหลายๆลูกเลย
ไม่ได้ โตไปห้ามโตไปไม่โกงนะครับอย่าลืมคอนเซ็ปต์นี้นะครับผม
คุ้นๆนะคะคุ้นๆ
ครับผมโตไปไม่โกงครับผม
แต่กินยับเลยนะ <chuckles>
ครับผมจุ๊ๆไว้ ขอเป็นเม็ดเดียวเวอร์ๆได้ไหมเม็ดเดียวอุ้ยอุ้ยอุ้ยร้องเลยจังหวะนี้
น่าหนูเปิดที่หัวแล้วพี่ก็ฆ่าหนูตาย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เฮ้ย
18 8 2 16
มันยิงไกลอยู่นะเนี่ยลูกซองนี้เนี่ย
ใช่ ถ้าจำไม่ผิดมันลดระยะถ้าจำไม่ผิดมันระยะมันสั้นกว่าซองควงโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล้อมก่อนน้องอยู่ไหนวะเจอแล้ว หลบ
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย เวอร์
โอ้พี่
ก็
น้องลูกเป็ดแพ้เลย
เดี๋ยวลูกพีช
อ๋อไม่ใช่ลูกเป็ดเหรอ
โหอ่านชื่อซะเสียหลักเลย
เนี่ยลูกเป็ดลูกเป็ด
ลูกเป็ด
โอ้โหดเกิน
ก็อย่าลืมตามสัญญานะครับผมสัญญาอะไรกับพี่ไว้อ่ะ
ฮะ
สัญญากันว่าถ้าน้องลูกพีชแพ้พี่นะครับน้องลูกพีชต้องมาช่วยพี่อัดคลิปบ่อยๆอะไรอย่างนี้
นี่
สบายใจ
เอาเรื่อง
ก็น้องๆก็ดูสกอร์กันเอาเองกันนะครับผม 7-2 ครับผมชนะแล้วเย้ สุดท้ายก็คือไม่ต้องเสียพันเพชร
โอ้โห
<laughs> ไม่ต้องเสียตังค์แล้วรอดตัวไป
อ่อนเลย
<laughs>